สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะ วันนี้ <laughs> เหมือนจะไม่ได้มาแล้วค่ะ นี่นี่นั่นนั่นโน่นโน่นอยู่แล้วทีเนี้ยก็เหมือนก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ่อนี่มันจะบ่ายสองโมงของที่นี่แล้วค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครที่ คิดไปเองนะคะ คิดไปเองเหมือนมีใครรออยู่ก็เลยแบบ ก็เลยตัดสินใจทำตอนแรกว่าจะว่าจะไม่ลงคลิปแล้ว ก็ เมื่อวานเห็นมี มีเดี๋ยวเอาเมื่อเช้าก่อน เมื่อเช้ามีพี่คนหนึ่งท่านเขียนมาว่า พี่เขาสัพเพด้วยแล้วเขาไปฟังแม่ชีถามธรรมะจากหลวงตาม้านะคะ แล้วก็ เหมือนประมาณว่า ก็เลยสับสนว่าต้องสัพเพหรือไม่ อันนี้ <laughs> ที่ที่ที่ดิฉันเคยได้ยินหลวงตาตอบนะคะ ท่านบอกว่าไม่สัพเพก็ได้เพราะว่าในพระคาถาก็จะมีเป็นการแผ่เมตตาไปแล้วในตัว ถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่ดิฉันทำคลิปเกี่ยวกับ ความหมายของพระคาถาวันคลิปก่อนนู้นนะคะ ในในความหมายที่ดิฉันแปลอ่านให้ท่านฟังก็จะมีอยู่แล้วแผ่ไปทั่ว โกฏแสนจักรวาลหรือเปล่าคะที่ดิฉันอ่านให้ฟังวันนั้นดิฉันก็จำไม่ได้ละ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันเคยฟังหลวงตามาบอกว่าในพระคาถาแผ่ไปในตัวแล้วดิฉันก็เลยไม่เคยสัพเพเลย เวลาจะอุทิศให้ให้ให้ ญาติตัวเองเนี่ยก็จะ บอกชื่อเขาไปหรือว่าอาจจะเป็นบอกว่าปู่ย่าตายายของดิฉันเลยที่ปู่ย่าตายายแล้วก็บอกนามสกุลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าเป็นบางท่านที่ดิฉันฝันเห็นเข้ามาเรื่อยๆดิฉันก็จะบอกเป็นชื่อท่านไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งที่เราบอกว่าแผ่ให้ให้ให้ทั่ว ให้ทั่วโลกแล้วนะคะแล้วก็จักรวาลแล้วดิฉันก็จะเอ่ยชื่อบางท่านที่ดิฉัน ฝันเห็นท่านใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน เหมือนที่ดิฉันเริ่มแผ่ให้ก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งก็คือ พ่อดิฉันรู้สึกเห็นหน้าท่านชัดเจน พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะดิฉัน ดิฉันเพิ่งแผ่ให้ท่านได้ประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละค่ะเพราะว่า เห็นพี่คนนึง เอ่อเขาส่ง เขาส่ง YouTube ลิงก์อะค่ะมาให้ดูแต่ว่า ก็ ก็ดูแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้เอ่อไม่ได้ติดใจหลังจากนั้น ก็รู้สึกว่าภาพท่านอะเข้ามาในในความคิดเราเนี่ยค่ะเห็นภาพท่านชัดเจน ก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่า เราต้องแผ่ให้ท่านด้วยเพราะว่าแต่ก่อนจะไม่เคยเอ่ยชื่อท่านจะบอกแค่ว่าวีรกษัตริย์วีรบุรุษของที่ไทยแล้วก็ของที่นี่อะค่ะ หลังจากนั้นที่เห็นหน้าท่านชัดในความคิดแล้วนะคะก็เลยแผ่เป็นก็เลยบอกชื่อท่านไปด้วยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอ่อ ดิฉันจะเล่าเรื่องอะไรเนี่ยเอ่อพอดีมีมีแม่ชีท่านหนึ่ง เขียนมาถามว่าท่านอยู่เมืองนอกนะคะกับกับกลุ่มของท่านนะคะกับกลุ่มของท่านน่ะ เอ่อ สวดคาถาจักรพรรดิแล้วเขาก็ไปแผ่ตามที่ต่างๆก็เลยถามดิฉันว่าจะต้องทำยังไง <laughs> ดิฉันไม่เคยไปนะคะดิฉันไม่เคยไปแผ่เลยนอกจากว่าดิฉันจะไปเขา หรือว่านั่งรถไปนู่นมานี่ไป พักผ่อนเอ่อช่วงวันหยุดฮอลิเดย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดิฉันจะแผ่ไปหมดเลยค่ะตามถนนหนทางดิฉันไปซื้อคงซื้อของลงจากตึกดิฉันก็แผ่เลย ดิฉันไม่เคยไปเจาะจงว่าต้องแผ่ไปถึงที่นั่นเลยจะต้องแผ่อะไรเงี้ยดิฉันก็เลย บอกว่าถ้าจะไปก็ ครอบวิมานตัวเองด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ท่านหลวงตาบอกว่าถ้าตรงไหนเป็นที่มีวิญญาณเยอะๆแล้วเราไปแผ่ไม่กี่คนเขาจะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะกดทับเราหรือเปล่าคะคือทำให้ตัวเรานะปวดเมื่อย เหมือนเหมือนมีช่วงหนึ่งที่ดิฉันสวดใหม่ๆดิฉันยังไม่ครอบวิมานตัวเองมันจะเมื่อยไปหมดเลยค่ะตัวเราอ่ะเหมือนเหมือนเราไปออกกำลังกายเนี่ยตรงบ่าเนี่ยค่ะสองข้างแล้วก็ มันจะรู้สึกมันหนักค่ะมันหนักแล้วก็มันจะปวดแล้วมัน มัน มันไม่เหมือนกับการที่เราออกกำลังกายแล้วเราปวดเมื่อยแค่วันสองวันมันก็หายใช่ไหมคะแต่เนี่ยมันจะมันจะหนักอยู่ตลอดเวลาเลย ช่วงนั้นดิฉันยังไม่ได้ครอบวิมานตัวเองเนาะดิฉันก็จะเป็นแบบนั้นก็เลยบอกท่านบอกว่าบอกแม่ชีกับกลุ่มท่าน บอกแม่ชีว่าให้ให้ให้ครอบวิมานตัวเองด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาราธนาบารมีปู่นำทางอะไรเงี้ย ประมาณนี้เนาะดิฉันก็ แนะนำไปประมาณนี้ก็ ท่านบอกว่า เอ่อ เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องก่อน <laughs> ดิฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลยค่ะ เอ่อดิฉันจะเล่าเรื่อง วันนี้ตั้งชื่อเรื่องไม่ถูกเลยค่ะเพราะว่าจะบอกว่าเป็นเอ่อเรื่องชื่อเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บอกว่าเป็นฝุ่นละอองวิกฤตฝุ่นละอองในในประเทศไทยตอนนี้ที่มีใช่ไหมคะ จะตั้งชื่อเรื่องนี้ก็ <laughs> จะคิดในใจเขาจะด่าเราไหมเนี่ยว่าเออมึงคุยเรื่องสวดมนต์อยู่ดีๆแล้วมาคุยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ทำไม เอ่อ ฟังเป็นนิทานนะคะฟังเป็นนิทานจะได้ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อ ด่าดิฉันไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนวันเสาร์ไม่รู้มันเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะคะ วันเสาร์ดิฉันน่ะตื่นเข้าห้องน้ำตอน ตอนเช้านี่แหละค่ะตอนนั้นยังไม่ดูเวลาก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ เดินออกมาแล้วก็จะมานั่ง จะมานั่งเอ่อจะมานอนต่อแล้วพูดง่ายๆก็คือแล้วก็นั่งลงที่เตียงแล้วเตียงดิฉันเนี่ย ปลายเตียงดิฉันจะหันหน้าออกกระจกฝั่งนี้ค่ะฝั่ง เพราะว่าบ้านดิฉันอ่าอพาร์ตเมนต์เราจะเป็นกระจกใสหมดเลยรอบตัวเลยค่ะ รอบตัวฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งครัวเลยค่ะ และทีเนี้ย ดิฉันจะมองเห็นดาวทุกวันทุกวันในตรงปลายเท้าเนี่ยเพราะว่ามันเป็น มันเป็น ทำเลที่มองเห็นดาวอะค่ะ แล้วตอนที่ดิฉันนั่งนั่งตรงที่เตียงกลับมานะคะนั่งเตียงแล้วเนี่ยเหมือนจะนอนลงแต่ว่ามันมีแสงเหมือนแสงดาวนะคะเป็นกระพริบกระพริบ กระพริบกระพริบเหมือนแล้วทีเนี้ยเหมือนตาเราน่ะเห็น เหมือนหางตาเราเห็นแวบๆเราก็เลยหันมามองแบบเต็มที่ตอนนั้นว่าจะล้มลงนอนละ ก็เลยเห็นเป็นดาวบอกว่าเอ้าดาวจะมีอะไรตอนนี้ช่วง ช่วงช่วงนี้แล้วทีเนี้ย เขากระพริบอยู่ ครั้งแรกเราเราเห็นแวบๆครั้งที่สองที่สามดิฉันก็เลยครั้งกระพริบครั้งที่สามดิฉันก็เลยโบกมือให้เขา ด้วยความที่ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าเขาเป็นอะไรนะคะคิดแค่ว่า โบกมือให้เขาคิดว่าเป็นดาวแต่ก็สงสัยแล้วล่ะว่าทำไมดาวถึงมีตอนนี้ก็เลยโบกมือให้ หลังจากที่เราโบกมือให้ เขาอะค่ะดาวดวงดวงนั้นน่ะที่เราเห็นน่ะ ไม่รู้ว่าดาวหรือเปล่านะคะมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยจากมันมันไม่ได้บินเหมือนเครื่องบินไงคะมันไม่ได้แบบ บินไปอย่างเงี้ยแต่ว่ามันหายฟึบไปต่อหน้าต่อตาเราเลยก็คือแสงมันก็หายไปเลย ดิฉันก็เอ้าเป็นอะไรเนี่ยก็เลยหันมามองนาฬิกา เจ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีดิฉันบอก เจ็ดโมงห้าสิบแปดมีดาวได้ไงวะ หลังตอนแรกที่เราคิดว่าดาวเลยนะก็คิดว่าไม่ใช่ดาวแล้วละมั้งก็เลยมาเล่าให้แฟนฟังแฟนบอกว่าจานบินหรือเปล่าน่าเขายิงกันอยู่อะไรเงี้ยบอกว่าอ่าหมายถึงว่า อิหร่านกับอเมริกาเขายิงกันอยู่จานบินหรือเปล่าอ่าเครื่องบินรบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราบอกไม่ใช่หรอกมั้งมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะมันฟึบไปเลยมันคือมันมันไม่ได้บินไงคะมันไม่ได้บินตอนที่มันแฟบแฟบให้เราน่ะมันก็อยู่กับที่จนเราคิดว่ามันเป็นดวงดาวที่มันเป็นดาวที่เราเคยมองทุกวันก่อนนอนดวงเนี้ย ลักษณะความใหญ่มันก็เท่ากัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วเมื่อคืนเมื่อคืน ดิฉันอันนี้เป็นนิทานนะคะเป็นความฝัน นิทานเรื่องนี้ดิฉันไปอยู่ณที่ที่หนึ่ง แล้ว นั่งคุยกับเพื่อนคนรู้จักกันเนี่ยประมาณสักสี่ห้าคน และทีเนี้ยเขาบอกว่าหน้าฉันขอยืม แมสปิดหน้าหน่อยสิ แล้วดิฉันบอกว่าเธอจะเอาไปทำไมเขาบอกว่าก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า น่ะ อ่ามันเยอะมากเลยฉันก็เลยว่าจะเอาไปให้หัวหน้าฉันที่ทำงาน ดิฉันเลยว่าฉันไม่มีหรอกฉันไม่เคยใส่อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่เรานั่งอยู่เก้าอี้อะค่ะแล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเดินมาบอกว่า เนี่ยจริงๆแล้วนะเขาอะไม่ได้บอกเราหมดนะดิฉันเลยถามว่าหมดอะไรเรื่องอะไรแล้วเขาบอกว่าจริงๆพวกฝุ่นละอองเนี่ย มันมันมันได้มาจาก วิกฤตฝุ่นละอองเนี่ยมันได้มาจากพวกสิ่งที่เราก่อสร้างใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ เอ่อ มันได้มาจากสิ่งที่เราก่อสร้างและฝุ่นละอองมันก็ลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วเขาบอกว่าเขาบอกเราไม่หมดจริงๆแล้วมันมาจากน้ำมันด้วย ดิฉันก็เลยว่าเอ๊ะน้ำมัน น้ำมัน แต่ดิฉันมาได้คำตอบทีหลังว่าน้ำมันก็คือ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะน้ำมันก็คือ ควันจากรถยนต์นะคะ ควันจากรถยนต์นั่นแหละ เดี๋ยวนะคะ ดิฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ควันจากรถยนต์นั่นแหละค่ะแล้วทีนี้ มันลอยขึ้นไปในอากาศใช่ไหมคะเขาเลยบอกว่า จริงๆแล้วไอ้จากน้ำมันเนี่ยและฝุ่นละอองเนี่ยมันรวมตัวกัน แล้วมันจะทำให้เกิดโรคเขาบอกเนี้ยดิฉันบอกว่าโรคอะไรเหรอไม่เคยได้ยินเลยนะไม่เคยแบบเหมือนเราจะบอกว่าเราไม่เคยเห็นข่าวเลยนะเขาเลยบอกเขาก็เลยเอาโทรศัพท์มาค่ะ เขาทันสมัยมากเลยเขาเอาโทรศัพท์มาเปิดให้เราให้เราดูแล้วก็มีเพื่อนมารุมกันดู สามสี่ คน มันจะเป็นโรคเอ่อเขาบอกว่าเมื่อมันเมื่อเราสูดเข้าไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยร่างกายเราอะค่ะมันจะเป็นโรคตุ่มแดงๆขึ้นตามตุ่มเอ้ยไม่ใช่ขึ้นตุ่มแดงๆขึ้นตามร่างกายมันเป็นลักษณะเหมือนฝีที่มันเริ่มใหม่อะค่ะมันเป็นเหมือน ฝีที่เริ่มใหม่ที่ที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กอะ แล้วเป็นสีแดงๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้เขาบอกว่ามันจะกลายเป็นโรคระบาด ติดต่อกัน อันนี้เขาบอกมาเป็นนิทานนะคะไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันอะไร เป็นนิทานฟังเพลินๆไปเนาะเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นโรคเป็นโรคระบาดและทีเนี้ยจะติดต่อกันได้และทำให้มนุษย์ตาย มันเป็นภัยพิบัติ มันเป็นอ่าเป็นเป็นภัยอีกแบบนึงที่มาตามธรรม จะบอกว่าธรรมชาติก็ไม่ใช่เพราะว่ามนุษย์เราสร้างขึ้นใช่ไหมคะควันละอองหรือว่าควันจากรถยนต์ควันจากโรงงานอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่ามันจะทำให้เป็นโรคระบาดแล้วก็ตายกัน แล้วดิฉันบอกว่าจริงเหรอเขาบอกจริงและทีเนี้ย ช่วงที่ดิฉันคุยกับเขาเนี่ยมันก็ตัดภาพมาแต่เป็นสถานที่เดิมเราก็เดินออกมาจากเขาแล้ว แล้วดิฉันมานั่งคุยกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ดิฉันเขาถามเขาว่า ทำไมเธอหน้าตาเหมือนลูกครึ่งจังเลยเธออายุเท่าไหร่ เขาก็เลยไม่ตอบเขาก็ยิ้มเขาเลยบอกว่าแล้วเธออายุเท่าไหร่ล่ะ ดิฉันก็เลยบอกว่าดิฉันก็ไม่บอกเหมือนกันและทีเนี้ย ในช่วงที่เราคุยกันนะคะ ดิฉันเหมือนว่าห่างตาดิฉันน่ะเห็น เห็นในอากาศเนี่ยค่ะเห็นในอากาศเนี่ยจาก เมฆนะคะ เมฆมันกลายเป็น กลายเป็นรูปทรงต่างๆให้เราเห็น มันจะไหลมันจะไหลมามันจะไหลแบบผ่านหน้าผ่านตรง มันก็ไกลอยู่ค่ะประมาณ